รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 ถึง 30 กันยายน 2568 สายงานผู้บริหารสถานศึกษา นายสิริพงษ์ สายแขม ผู้อำนวยการโรงเรียนภูพานวิทยา องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการและการเป็นผู้นำวิชาการ โรงเรียนภูพานวิทยา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะยาว ปี 2565 ถึง 2570 มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครู โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูนำเทคโนโลยี AI มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โรงเรียนภูพานวิทยาได้มีโครงการส่งเสริมทักษะด้านวิชาการ เช่น โครงการ To be Number One โครงการกีฬาส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมที่สำคัญผ่านการเล่นกีฬา และโครงงานอาชีพ มุ่งเน้นให้นักเรียนได้สำรวจและเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพที่ตนเองสนใจ โดยโครงการดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนเกิดการพัฒนาทั้งด้านวิชาการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะการประกอบอาชีพ สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนและในอนาคต ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนภูพานวิทยามีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่เป็นระบบครอบคลุมภาระงานทั้ง 5 กลุ่มงาน และปฏิบัติตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งผลให้ครูมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจหลักของสถานศึกษามาใช้ในการบริหารงานโรงเรียนทั้ง 5 กลุ่มงาน ส่งผลให้งานเป็นระบบ มีความชัดเจนของผู้รับผิดชอบในงานแต่ละด้านของตน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างครอบคลุม รวดเร็วต่อการใช้งาน มีระบบช่วยเหลือติดตามนักเรียนตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง Zero Dropout จัดกิจกรรมป้องกันแก้ไขและพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพอย่างเหมาะสม รวมทั้งมีการประเมินผลและประสานส่งต่อแก้ไขพัฒนาผู้เรียนทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนกลยุทธ์ และนวัตกรรมการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการใช้นวัตกรรมแก้ปัญหาผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรมการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นำเทคโนโลยี AI เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มคุณภาพการเรียนการสอนให้มีความยืดหยุ่น ทันสมัย และตรงกับความต้องการของผู้เรียนมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้นักเรียนมีประสบการณ์เรียนรู้ที่สนุกและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนภูพานวิทยาจัดตั้งเครือข่ายร่วมพัฒนาโรงเรียนกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานอื่น ๆ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกุดจับ กิจกรรมอบรมเยาวชนพิทักษ์ป่าไม้ ภายใต้โครงการฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่ป่าไม้สวนป่านันทนาการถ้ำสิงห์ และเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โรงเรียนภูพานวิทยาได้รับเกียรติร่วมต้อนรับ ท่านพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง องคมนตรี รองประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในการติดตามโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงตอนบน พร้อมทั้งมีโอกาสได้ถวายถ้วยหนึบชอกถั่วภูพาน ผลงานของนักเรียน ซึ่งเครือข่ายที่ดีสามารถช่วยให้การเรียนรู้เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง รวมถึงมีการกำกับติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานของบุคลากร เพื่อนำผลการประเมินนั้นมาปรับปรุงและพัฒนาต่อ และบุคลากรในการพัฒนาศักยภาพต่อไป ตอนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ในปีงบประมาณ 2568 ผู้บริหารสถานศึกษาได้กำหนดประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนา ส่งเสริม สนับสนุน ขับเคลื่อนการนำเทคโนโลยี AI มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ด้วยรูปแบบการบริหารงานด้านการจัดการเรียนรู้ภายใต้ pupan โมเดล โดยการวางแผนการนำปัญญาประดิษฐ์ AI มาช่วยในการจัดการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัยและหลากหลาย ซึ่งเป็นก้าวสำคัญที่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาได้อย่างมากมาย ทั้งนี้ผู้บริหารสถานศึกษา มองเห็นว่าการจัดการเรียนการสอนของครูจะสามารถพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีคุณลักษณะ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 รูปแบบการบริหารงานด้านการจัดการเรียนรู้ภายใต้ภูพานโมเดล ประกอบไปด้วยการดำเนินงานดังนี้ 1. P Plan วางแผน ผู้บริหารคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมวางแผน ค้นคว้า สำรวจ ข้อมูลสภาพปัจจุบัน 2. U Understand สร้างความเข้าใจ ผู้บริหารสร้างความเข้าใจ สร้างการรับรู้และเข้าใจ สร้างการรับรู้วัฒนธรรม มุ่งเน้นการสื่อสารสองทาง เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ความสำคัญ เป้าหมายของการพัฒนาและการขับเคลื่อนการดำเนินงาน 3. P Process กระบวนการ ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมพัฒนาเทคโนโลยี AI สนับสนุนสื่ออุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการจัดการเรียนการสอน เพื่อครูผู้สอน สร้างและนำเทคโนโลยี AI มาใช้เป็นสื่อการจัดการเรียนการสอน 4. Active Coaching การนิเทศติดตามเชิงรุก ผู้บริหารสถานศึกษา ครู หรือบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับมอบหมาย จะเข้าไปสังเกตการสอน โดยเป็นการนิเทศ กำกับ ติดตามเชิงรุก การนำเทคโนโลยี AI มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วม และไว้วางใจซึ่งกันและกัน และ 5. N Next ไปข้างหน้า ทบทวนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ร่วมวางแผนหาวิธีการที่ส่งเสริม การนำเทคโนโลยี AI มาช่วยในการจัดการเรียนการสอนในลำดับต่อไป สรุป การพัฒนาการจัดการศึกษา โดยบูรณาการเทคโนโลยี AI โรงเรียนภูพานวิทยา มีผลลัพธ์ที่คาดหวังดังนี้ ในด้านนักเรียนร้อยละ 80 ได้เรียนรู้ผ่าน AI และมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 ผู้เรียนมีความสุข สนุกกับการเรียน สร้างสรรค์ผลงาน และผ่านการประเมินด้วย AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านครูและบุคลากรร้อยละ 80 สามารถใช้ AI ในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ และช่วยยกระดับผลลัพธ์การเรียนรู้ ส่วนด้านสถานศึกษา มีนวัตกรรมการบริหาร และสื่อการเรียนการสอนด้วย AI ที่มีคุณภาพ พร้อมพัฒนาเป็นต้นแบบในการจัดการศึกษา ซึ่งสอดคล้อง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานโดดเด่นในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา การดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียน จนทำให้โรงเรียนภูพานวิทยาได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง โครงงานคุณธรรมครูภูพานวิทย์จิตอาสา 2. โรงเรียนภูพานวิทยาได้เป็นตัวแทนระดับภาคเข้าร่วมแข่งขันการประกวดระดับประเทศ ผลการดำเนินงานชมรม To Be Number One ประเภทสถานศึกษา ระดับดีเด่น ประจำปี 2568 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี 3. รางวัลการเข้าร่วมการแข่งขันเปตอง ชนะเลิศ ประเภททีมชายอันดับที่ 1 ได้รับเป็นตัวแทนจังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดเลือก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และ 4. โรงเรียนภูพานวิทยาได้จัดโครงการร่วมมือกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ร่วมกันจัดโครงการอบรมแกนนำสตรองแคมป์เยาวชนไทยต้านโกง องค์ประกอบที่ 3 การประเมินผลการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ การประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ เพื่อนร่วมวิชาชีพ และมีความรู้ความเข้าใจในคุณค่าและความสำคัญของวิชาชีพ มีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความรัก ความศรัทธา ในวิชาชีพ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และบุคคลที่ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบและตั้งใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ ในการบริหารโรงเรียนอย่างเต็มกำลังและความสามารถ